สำเร็จท่ามกลางคนไม่เห็นด้วยเป็นแบบนี้เอง การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่มันแตกต่างไปจาก คนทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าเราจะทำ สำเร็จ มากหรือน้อย แต่นั่นก็เป็นความสำเร็จ ที่เราภาคภูมิใจ นะคะ ยกตัวอย่างของตัวครูนกเองนะคะ เมื่อวันหนึ่ง ได้ออกมาทำอะไรบางอย่าง ไลฟ์สด ออกกล้องทำวิดีโอ ก็มีคนบางส่วนที่ไม่เห็นด้วย ที่เราออกมาทำแบบนี้ แก่ไป เสียงอะไรก็ตามที่ ไม่ได้มีประโยชน์ กับเรานะคะ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลา